ภาษาจีนอาหารที่ควรหูเนาะประเภทอาหารนั่นเนองเนาะกเจงไ่กเกอจงอจงไ่แปลว่าอาหารเนะาะอ่าประเภทอาหารเอาไปเบิงเนาะต่ำหมากหงอา่าภาษาจีนว่าช่างได้อา่าชงมู่ว้าชงมูคว้าแปลว่าต่ำหมากหู ต่อไปขวัวผักบงอ่าขวัวผักบงอ่าภาษาจีนว่าว่าจังเดอชอวคุนซินไช่ชาวคุนซินชไช่แปลว่าขวัวผักบงอ่าขวัวผักบงนั่นเองเนาะต่อไปข้าวขาหมูอ่าต้องหูได้เนาะภาษาจีนว่าว่าจู เจียวฟันจูเจียวฟันอ่าจูเจียวฟันแปลยวะเข่าข,ขาหมูอ่าโอเคเข่าพัดเข่าพัดว่าจังใดซอฟฟันซอฟฟันแปลยวะเข่าขพัดอ่าซอฟฟันแปลยวะเข่าขพัดนั่นเองเนาะต่อไปปิ้งไก เปล่งไก่ว่าจังได้ข้าวจีข่าวจีอ่าข่าวจีแปลว่าข้าวผัดอ่าข้าวผัดนั่นเองเนาะโอเคปิ่งสีนหมูอ่าปิ่งสีนหมูภาษาจีนว่าวาข้าว 猪肉，烤猪肉，烤猪肉，แปลว่าปิ้งซีนหมูอ่าโอเคเนาะ <c oughs> ต่อไปต้มยำต้มยำอ่าภาษาจีนว่าว่าส่วนล่าทางส่วนล่าทางแปลว่าต้มยำ อ่าตม้มยำนั่นเองเนาะโอเคเนาะต่อไปปิ้งบาร์บีคิวหรือว่าบาร์บีคิวนั่นเองเนาะปิ้งบาร์บีคิวสสาาขว烧ขาว,าว,ขาวอ่าสาขาวแปลว่าปิ้งบาร์บีคิวหรือว่าปิ้งหรือว่าเป็นบาร์บีคิวตัวหนึ่งเนาะพิซพซ่าอ่าพิซซ่าภาษาจีนว่าว่า พิซซางบิซ่างแปลว่าพิซซานั่นเองเนาะต่อไปสปาเกตตีอ่า wrote, สัสกสปาเกตต <c ười> ีภาษาจีนว่าว่าอิตาลีเมียนอิตาลีเมียนอ่าอิตาลีเมียนอยางประเทศอิตาลีนั่นเองเนาะเมียนกับประเทศเ้นเพราะฉะนั้นอิตาลีเมียนสปาเกตตีเป็นอาหารของ ประเทศอิตาลีนั่นเองเนาะโอเคสเต็กงัวอ่าสเต็กงัวว่าจังใดหนิวผายหนิวผายแปลว่าสเต็กงัวเนาะอ่าขอขอบใจเนาะขอขอบใจประเภทอาหารเนาะ